English on Tour ร่วม on tour โดย m i X The Next Peak เทรนด์ทำสีนี่มาสุดๆนะคะ ใครยังไม่เคยทำ personal color นี่เอามาก วันนี้ชวนมาค้นหาสีที่ใช่ ใส่แล้วเกิดเกิดกันดีกว่าค่ะคำว่าหมอง ภาษาอังกฤษก็คือ This color looks dull on me สีนี้เนี่ยทำให้เราดูหมองสุดๆเลยค่ะ หรือจะบอกว่าไม่เข้ากับเราเลยก็ได้นะคะ It doesn't suit me มันไม่เข้ากับเราเลย แต่ถ้าเจอสีที่ใช่ It really suits me well. It really suits me well. มันเข้ากับเรามากๆ เหมาะสุดๆ หรือชัดเจน This is definitely my color. นี่แหละสีที่ใช่ สีของเราจริงๆ ค่ะ แต่ตัวนี้เนี่ยที่ใส่แล้วหมอง ดูทรงไม่น่าจะสีเสื้อค่ะ น่าจะสีตกมากกว่า ทิ้งเลยดีกว่านุ่นว่า ความสนุกสนานในวันนี้ขอขอบคุณ m i X The Next Peak ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ